นายกไม่ใช่คนที่ไม่เห็นใจคนอื่นเมื่อไหร่ล่ะ เธอต้องเข้าใจเพราะในการที่จะเป็นผู้ว่ากทมแล้วเป็นอะไรก็แล้วแต่ทำให้ได้ก็แล้วกัน บ้านเรือนคนไปหมดแล้ว ถ้าทำก็ต้องรื้อใหม่ทั้งหมด ทำข้างล่างเป็นกว้างแล้วข้างบนเป็นถนนเนี่ย ก็มันน่ามันอาจจะทำได้เนาะ
เรื่องการขยายเมืองท่านนายกคะ
แล้วตอนนี้ก็เริ่มขยายไปแล้วไงตอนนี้ก็เริ่มข้างนอกก็เริ่มไปลงทุน ไปเห็นโครงการก่อสร้างบ้านพักที่อาศัยไหมล่ะออกไปรอบนอกแล้วไปบางนาไปในทางโน้นพุทธมณฑลอะไรเยอะแยะหมดแล้ว แต่ศูนย์เศรษฐกิจส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้ไงเพราะคน เขาเรียกอะไรคนที่มีน้อยๆก็ไปอยู่ตรงนี้เพื่อค้าขายเพื่อต่างๆเราเนี่ย มันแล้วก็เป็นชุมชนใช่ไหม ชุมชนเราเท่าไหร่นะ ชุมชนอ่ะ 1,800 กว่าชุมชนอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่บางที่มันก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างใช่ไหมเราก็เห็นใจ แล้วมันก็เลยทำอะไรลำบากหน่อยนี่ไงนายกไม่ใช่คนที่ไม่เห็นใจคนอื่นเมื่อไหร่ล่ะ เธอต้องเข้าใจเพราะในการที่จะเป็นผู้ว่ากทมแล้วเป็นอะไรก็แล้วแต่ทำให้ได้ก็แล้วกัน